โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันในข้อ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า นะครับ อย่างละ ห้า ข้อเนาะ ในข้อนี้นะครับก็ยังเป็นโจทย์ลิมิตอยู่นะครับ เขาบอกว่าค่าของลิมิต x เข้าใกล้ สี่ ของ x กำลังสองบวกหนึ่งหารด้วย x บวกสี่เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ บางอย่างนะครับเราก็อย่าเพิ่งไป ตื่นตระหนกนะครับ บางคนเนี่ย เห็นโจทย์ลิมิตปุ๊บใส่โลปิตาลอย่างเดียวนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ step แรกของการทำนะครับ ผมขอแนะนำว่าอย่างนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยลองแทนค่าลงไปก่อนนะครับ บางทีมันอาจจะได้คำตอบเลยก็ได้นะครับอ่ะอย่างในข้อนี้นะครับ ผมแทนค่าลงไปเนาะมันเป็นลิมิตนะครับ ของ x เข้าใกล้สี่ทางลบนะครับอ่ะแทนไปก็คือสี่กำลังสองเป็นสิบหกบวกหนึ่งนะครับ หารด้วย สี่บวกสี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สิบเจ็ดส่วนแปดนะครับ ซึ่งไม่มีคำตอบใน choice นะครับ ก็ถือเป็น ข้อฟรีไป ผมคิดอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นข้อฟรีไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีคำตอบในนี้เนาะนะครับก็ไม่เป็นไร อ่ะข้อถัดมานะครับ ข้อถัดมาเนี่ยคือผมขอเฉลยแบบเร็วๆแล้วกันนะครับอ่ะทุกคน ลองนึกภาพนะครับว่าเราแทนสามเข้าไปในเนี่ย สามลบหนึ่งเนี่ยมันมีค่าอยู่แล้วนะครับ ก็คือสองโอเคไหมแต่ผมจะไม่คิดต่อนะว่าเฮ้ยเอาไปยกกำลังสองไหมนะครับ เอาเป็นว่าอ่ะผมเขียนสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน นะครับ x เข้าใกล้สามทางบวกเนาะมันก็จะได้สองยกกำลังสามใช่ไหมครับแต่ข้างล่างเนี่ยมันคืออะไรครับส่วนเป็นศูนย์เพราะว่าสามลบสามเหลือศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เราก็มาดูว่า ไอ้ส่วนเป็นศูนย์เนี่ยมันได้ค่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือ ในเรื่องลิมิตเนี่ยอะไรที่ส่วนเป็นศูนย์เนี่ยเขาจะตอบเป็น infinity นะครับแต่ infinity มันก็จะมีทั้งสองฝั่งก็คือบวกกับลบนะครับอันนี้คือทุกคนต้องเข้าใจตรงจุดๆนี้นะครับมันก็จะมี infinity บวกกับ infinity ลบ ทีนี้ครับเราก็มาดูกันว่าไอ้ศูนย์ตัวเนี้ยมันเป็นศูนย์ฝั่งไหนเป็นฝั่งบวกหรือฝั่งลบ แต่คำตอบเราก็ชัดเจนว่าเฮ้ยลิมิตตัวเนี้ยมันเป็นสามทางบวกนะครับสามทางบวกเนี่ยซึ่งมันมากกว่าสามธรรมดาเล็กน้อยนะครับซึ่งมันก็จะได้เป็นศูนย์ทางบวกนะครับโอเคไหมเมื่อมันได้เป็นศูนย์ทางบวกหารออกมาสิ่งที่เราจะตอบมันก็คือ ตัวของ choice ห้านะครับเป็น infinity บวกเนาะ ที่จริงอ่ะเราสังเกตนะครับพอเราแทนศูนย์ไปข้างล่างเป็นศูนย์เป็นศูนย์เนี่ย choice สามอ่ะสอง สาม สี่เนี่ย สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็พิจารณาแค่หนึ่งกับห้าก็พอนะครับก็สมมติเวลาไม่ทันเนาะนะครับเราก็มีการตัด choice แล้วก็เดาอย่างน้อยมันก็ห้าสิบ ห้าสิบอะนะครับมันไม่ใช่เป็นห้า choice ก็ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสถูกนะครับโอเค อ่ะข้อถัดมานะครับเป็นข้อที่สิบสามเนาะข้อที่สิบสามเป็นโจทย์ของลิมิตเข้าใกล้ infinity นะครับผมบอก trick นิดนึงในการทำโจทย์เรื่องนี้นะครับให้เราเอากำลังสูงสุดของ ตัวลิมิตเนี่ย เอามาจับมาหารกันนะครับ ผมจะเรียกมันว่าหัวหน้าแก๊งนะครับ หัวหน้าแก๊งกำลังสูงสุดของตัว เศษก็คือ x กำลังสาม หัวหน้าแก๊งของตัวส่วนกำลังสูงสุดก็คือแปด x กำลังสามนะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตนะครับของ x เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ย หัวหน้าแก๊งของมันก็คือเจ็ด x กำลังสามของตัวเศษแล้วหารด้วยแปด x กำลังสามของตัวส่วนครับ สิ่งที่ตัดกันได้ก็ตัดกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของตัวเลขนะครับ มันก็คือเจ็ดส่วนแปดคำตอบก็คือ choice ที่สองนะครับ ก็ทำอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย เจอโจทย์เข้าใกล้ infinity อีกแล้วนะครับ ก็ใช้สูตรของ หัวหน้าแก๊งนะครับ แก๊งเศษกับแก๊งส่วนอ่าหัวหน้าแก๊งคือ สี่ x กำลังสาม ตัวนี้คือ <coughs> x กำลังสองนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity นะครับ สี่ x กำลังสามหารกับ x กำลังสองนะครับ ตัดกันข้างบนมันจะเหลือ สี่ x นะครับ เมื่อแทน infinity เข้าไปมันก็จะได้ infinity นะครับ เพราะฉะนั้น choice ที่ต้องการตอบก็คือ choice ห้านะครับ เป็นแบบนี้ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ squeeze theorem นะครับ squeeze theorem เขาบอกว่าถ้าเราไปเจอเนาะไอ้ฟังก์ชันที่มันมีอยู่สามตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเรา take limit นะครับอ่า limit ตรงนี้ก็ limit เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเป็นลิมิต x เข้าใกล้กล่อง ฝั่งนี้ก็ลิมิต x เข้าใกล้กล่องนะครับ ถ้าลิมิตสองตัวนี้มันดันมีค่าเท่ากันนะครับ ค่าของฟังก์ชัน gx เนี่ย ไอ้ gx ตรงกลางเนี่ย ค่าของลิมิตนะ มันก็จะมีค่าเท่ากับไอ้สองตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้เขาบอกว่าอะไร จงหานะครับลิมิตของ gx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสอง เพราะฉะนั้นผมก็ทำการนะครับไป take limit x เข้าใกล้ พายส่วนสอง ของไซน์ กำลังสอง พายส่วนสองลบพายส่วนสองตรงนี้มันเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ fx แล้วพอแทนไปปุ๊บมันคืออะไร มันคือศูนย์ถูกไหมครับ อ่าอันนี้คือศูนย์ ต่อมาครับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสอง ของ พายส่วนสองลบพายส่วนสองยกกำลังสอง อันนี้มันคืออะไรครับ มันคือ hx ใช่ไหม มันเท่ากับศูนย์ผมบอกแล้วว่าถ้าลิมิตไอ้ตรงเนี้ยมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ลิมิตตรงกลางหรือว่า gx เนี่ยมันก็จะเท่ากับ สองตัวนี้ด้วยนะครับคำตอบของข้อนี้ก็เลยเป็นศูนย์ก็คือ choice สามนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับในห้าอ่าในห้าข้อถัดมานะครับ ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคุยกันในเรื่องของ สิบหกถึง ยี่สิบ นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ